โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel JoExsalader นะครับผมห่างหายกันไปนานมากกับการลงคลิปอีกแล้วก็พูดอีกแล้วนะครับผมไม่ได้ขี้เกียจนะครับ แต่ผมไม่มีคลิปจะลงนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรนะครับ ก็ช่วงนี้กำลังหาคอนเทนต์ที่มันแบบเฟี้ยวๆนะครับผมก็ไปหาเปิด คนที่ขอเข้ามาเยอะมากๆนะใต้คอมเมนต์คลิปนะครับผมมีทั้ง VIP หาลอตเตอรี่ไม่ได้ครับผมแล้วก็ skin หายังไงนะครับผมก็โอเคผมมารวมกันใน part นี้เลยผมทำทีเดียวเลยนะครับ ก็ดูกันนะครับผมว่า คลิปนี้ จะมีอะไรสาระมั่งนะครับผมไปดูกันอันแรกนะครับผมจะให้ ทุกคนดูนะครับผมเกี่ยวกับการหา skin เซิร์ฟเบต้านะครับมันมีแค่4 skin เท่านั้นนะครับผมกดเข้ามาในร้านค้าครับผมแล้วก็หาตัว V นะครับผม แล้วก็หาตัว Shopee Ruby นะครับผมอันนี้เลยมันจะมีทั้งเซลฟิตนะครับผมแล้วก็เพิกวีล่านะครับผมแล้วก็โตโร่ ประมาณนี้นะครับผมก็เลือกไปเลยประมาณ100อันนะครับผมมันจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทนะครับ100อัน 5,000 บาทนะครับ แล้วเราก็ไปแลกที่ร้านค้าครับผมเหมือนเดิมเข้ามาที่ skin นะครับ โอเคแล้วก็มาที่ชิ้นส่วนครับผมเหมือนเดิมเลยแล้วก็แลกครับผมแค่นี้เราก็ได้ skin แล้วนะครับง่ายมากนะครับผม ถ้าคนอยากหา skin อะไรที่มันเฟี้ยวๆกว่านี้ใช่ไหมอยากได้เฟี้ยวๆใช่ไหมเดี๋ยวผมหาให้นะครับส่วน legend นะครับผมไม่ต้องไปซื้อมันนะ legend อ่ะเพราะว่ามันไม่มีให้หรอกครับลูกแก้ว legend นะครับ เพราะว่า skin legend เนี่ยมันก็ไม่น่าจะซื้ออยู่แล้วล่ะ อีกอย่างแม่งหาตั้ง10ลูกนะครับผมแม่งบ้าไปแล้วนะครับ โอเคครับผมก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลง mod ให้นะครับผมอาจจะเป็น EP หน้านะครับ mod นะครับ แต่ EP นี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับผมกับ skin นะครับต่อไปเป็น ต่อไปเป็นVPN นะครับผม VPN นะครับผมใช้ของ Solo VPN นะครับใช้กับเซิร์ฟเบต้าจีนนะครับผมSolo VPN หาได้จากไหนครับผมจาก Google นะครับพิมพ์ไปเลย Solo VPN นะครับคือตัวนี้นะ ไวมากนะครับผม ครับผมต่อไปนะครับผมเกี่ยวกับการหาลอตเตอรี่เซิร์ฟเบต้าจีนใช่ไหมเซิร์ฟเบต้าจีนเนี่ยผมบอกเลยว่า VPN ก็ช่วยได้นิดนึงนะครับแค่นิดนึงจริงๆอ่ะนิดเดียวอ่ะคือแบบ <laughs> แค่พอเล่นได้นะครับผม ส่วนคนที่หาไม่เจอนะครับผมมันอยู่ตรงนี้นะครับที่มันมีเป็นรูปนาฬิกาหมุนเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่คือลอตเตอรี่นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเบต้าจีนนะครับ ที่ทุกคนหาอยู่นะครับ ส่วนในร้านค้าเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะผมไม่เข้าไปกดนานละส่วนใหญ่ผมจะเลือกตรงนี้แหละลอตเตอรี่นะครับกดเล่นนะครับ โอเคไว้เจอกันใน part หน้านะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม